สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพบกับ Namcha Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซากุระมิต้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำไปลอยทะเลค่ะ เอ๋อะไรเพจลอยทะเลอะไรก็ไม่รู้ เราอยากขี่จักรยานไปสีฟ้าลอยทะเลนะคะ ไม่จักรยานมันไม่ลอยทะเลเลยอะ โหลอยทะเลตอนเอ๋ยังมันไม่แห้งเอ๋ยังไม่แห้ง มาแหละลอยทะเลมันเป็ด ฉันไม่อยากเจอนี้เลยอ่ะลบทิ้งเถอะ ใช่นี้แหละลอยทะเลมาก เนี่ยลอยทะเลปะ ไปลอยทะเลที่ละทะเลค่ะ เฮ้ เฮ้เฮ้ จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล นี่ค่ะถึงทะเลแล้วค่ะแต่มันต้องหล่นไปนะคะ ว้าวทะเลค่ะ ปุ้ม ลอยทะเลเวอร์ ใครก็ได้ช่วยด้วย จักรยานของฉัน ไม่เป็นไรเอาเป็ดลอยทะเลแทนแหละ <laughs> มันไม่ลอยทะเล ตอนลอยทะเลแบบนี้ นี่ลอยปะ เนี่ย ลอยไหม เฮ้ยมีคนมาจัดอะไรตอนนี้แล้วเหรอ นี่ค่ะมาลอยทะเลค่ะ แล้ว เรามาเริ่มอัดคลิปกันค่ะ เอ๋ จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล อย่าปีบฉันไม่นอนมันนอนเลย เก็บมีแค่ฉันไม่นอนฉันน้องฝนลอยเลย เฮ้ จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล เก็บพื้นของฉันเน้นๆเธอเบ มีให้ฉันนั้นนั้น วันโมเม เฮ้ เฮ้เฮ้ โอน หัวจุ่มเข้าไปนะครับ อย่าเอาเธอหน้าไม่ลอยทะเล เก็บพี่ของฉันเนบี เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ มัน มาลอยทะเลกันเถอะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้ แค่พี่ของฉันที่ใส่คอย เนี่ยครับ ให้มีคนฉันเป็นเด็กนั้น วันว่าวิน เฮ้เฮ้เฮ้ เอาคนนั่นไปลอยทะเลครับ เฮ้ มีคนนั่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 นเว้ย มีคนจันในลอยทะเลอันนี้เราไปเรียกลอยทะเลลอย เฮ้ว้าว เฮ้ จะเอาเธอนั่นไปลอยทะเล เฮ้ เต้นบนบท เฮ้ เฮ้จะเอาตัวนั้นไปลอย เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ นี่คนนี้น้ำมันนมี เฮ้เฮ้เฮ้ เอาคนนั้นไม่ลอยให้ เคพุจิจะเอ็นฟูนิจุปุจะ เอจิจิปุจะเอ็นฮฟูจิจุปุจะ อี วันทูตุยละโกวันในสงกรานต์วันในสงกรานต์ครับ จะเอาเธอนั่นไปลอยทะเลครับ เดี๋ยวครับ เนี่ยครับ ติ่งเข้าไปเต็บ โนดู เอะวัตจูเซฟวัตจูเซฟโอ้นานานาเจเอวัตจูเซฟ เซฟตึงตึงตึงเอวัตจูเซฟวัตจูเซฟ โอ้นานานาเดเซฟวัตจูเซฟวัตจูเซฟ เอวัตจูเซฟมัสบิมาเทสกุมปนชติวัฒน์ชินติบุตรชัยนนท์ณัฐกิจภูทัชชัยเดชาวัฒน์อาชีลากรจานทีทีมัสสุบียูเอสมาตีตะเวล ยูเอมาทีตะเวล นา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  นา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  นานาโอ้เต้นเข้าไปได้ครับ นี่ครับสกายสกีมิสแกรนไทยแลนด์ เอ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 มิสเกรนนะครับ Hello my name is Dara คุณชื่ออะไร บอกฉันมา นี่ What you said What you said เอ What you said มัสวีมาคริสขุมพล ชุติวัฒน์ ทินดีบุตร ชยานนท์ ณัฐกิจ พุทธชัย เดชาวัฒน์ อาชีรกร จันทีวิวัฒน์สุ US มาทีทเวล VUS มาทีทเวล นะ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  นะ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 เอ๊ะ What you said What you said นี่มันแล่ลอยทะเลนะคะ ตุ๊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 อันที่เขาจะเดินอ่ะเขา ตุ๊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  ตุ๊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  ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตลดเลยลอยทะเลเสร็จแล้วค่ะต่อไป ตัวเปียกต้นรีบกลับไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยว แม่ว่าเอา แม่ว่าจะไม่ชวนแม่ไปด้วยเลย โอ้แม่บอกว่าทำไมไม่ชวนแม่ไปด้วย นี่ลูกรู้ไหมมีแก๊งจับตัวเด็ดไปตั้งนานแล้วเนี่ย ลูดตูแล้วนะลูดต่อยหน้าเขาได้เลยนะลูด วู้ ตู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  ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะเราไปซื้อขนมปังกินก่อนนะคะเพราะหิว หิว หมูเด้งหิวหมูเด้งเคยกินข้าวสักนิดได้ไหมแต่หมูเด้งไม่มีตังค์อ่ะ หมูเด้งเจอตาลด้วย หมูเด้งแอบขโมยตาลมา หมูเด้งหิว20,000ได้20,000ฉันได้20,000 บาทสับฉลาด เราต้องเก็บเงินเอา ทำมาหากิน ขอบคุณนะคะ สมมติว่านะคะขอซื้อสอนอันนะคะ ตึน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  ตึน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  เออ ดีมาก ตึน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  นี่โคจะชุจิชิชะดูเรเจเว มัสวิมาคริคุงพลชุติวะเดียบลชยานโน ตะกุลพุทธาเรชาวัตอาชีลกรอนฉันที่ทีวะสุ บียูเอสบันทีทเบลบียูเอสบันทีตเรวนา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  นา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  นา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 เอ๊ะ what you say มาดูกันว่าจักรยานกับ คนไหนจะปั่นเร็วกว่ากัน โอ้ย ฉันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากเลยเกร เหนื่อยพ่อของานทำหน่อย ยายรู้ไปหา ให้ครบ10 อันตัวประหลาดไปเลย ปลาขี้อะลูก จับให้ครบนะลูก หิวข้าวจัง มันหายแวะไปเอเลี่ยนปะเนี่ย อ้าย ฉันจะสภาพ อ่ะ แน่ เจ้าสัตว์ประหลาดออกไป ลูกตดล่องหนลูกตดดาวหาง ลูกตดสายฟ้า นอนหาใคร นอนหาพ่อ นอนหาพ่อเธอโอเค รู้แล้วให้เธอนอนหาใคร ได้9แล้วพ่ออีกอันเตี้ย พ่อครบ10แล้ว พ่อครบ10แล้วหนูไปลอยทะเลมา พ่อครบ10แล้วอะ พ่อครบแล้ว ได้100,000 พ่อ100,000ใจดีจัง ไปขโมยเงินบ้านเด็ดนี่คง ให้1,000มาน่ะ เด็กผู้ชายดูสิ 2,000เก่งมากเลยลูก เด็กผู้หญิงมันไม่ได้เลื่อนอะไรเลยลูก คือเราต้องไปกำจัดศัตรูแก๊งยากูซ่านะแต่ขอไปเอาเงินบ้านนี้ก่อน บ้านนี้เรากลัวมากกว่าผี เฮ้ยผีที่ไหนมันมากัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากบ้านนี้แล้ว ว้าว
โอ้ยที่นี่คือเสียงแบบนี้ได้ไหม
โอ้
ขอโทษ
ขอโทษค่ะเคิน ป่ะไปกันจ่อ มาดีไอ้แยงกาโกชาแกนไม่ใช่แยง มา เราจะจัดการแบบนี้ไป ก่อน กันยากูอุซา คิดว่าตัวเองจะรอดจากแกรนนี้ได้หรอสตี้ สรุปแล้ว มากันนะครูจะมาสอนเรื่องวิทยาศาสตร์ ป่ะลูดครูจะมาสอนเรื่อง วิทยาศาสตร์ ตายซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้า พุทนาย มาดิไอ้แกน มาดิหัวหน้า มาดี อย่าโดนไม่ใช่หรอ ยังไม่มี ไอตัวนี้ยังไม่ตาย ตายแล้ว ตรงนี้มันมีเงิน <laughs> ฉันได้ เอาเงินไปแล้วอุ๊ย นี่2,000อ่ะ มันไม่เคยเก็บเงินเอาไว้ให้ฉันเลย เงินคนหวนอะ <laughs> 3,000ได้ให้3,000พ่อฉันให้ 10,000 บาท พ่อเมื่อกี้ ไม่ได้กินข้าวเลยลูก ข้าวสารดิอร่อยอร่อย วัชนะ ภัยบุญเรือน นี่นะครับ ได้ไปหลายงานเลย ฉันเป็นคนรวย โอ้ตอนนี้เราเก็บเงินได้เท่าไหร่เนี่ยสาม อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเพิ่งป.1จะขึ้นป.2แล้วยังอ่าน ไม่ออก มา ป๊อปคอร์น200เราซื้อไป เราก็จะเหลือ 30,000 บาท เขาคิดว่าเราเป็นตัวสัตว์ประหลาด นี่มากินป๊อปคอร์น ก็อีกแป๊บหนึ่งเด้อ กระโดดสำลัด เราจะมาเล่นนั่นเกมนี้มันอยู่ไหนอะ เอามันขึ้นไปอะ ตื้อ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  โอ้ โอเค เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปมาจากช่อง Namcha AI Channel ค่ะเรื่องนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่หน้าบ๊ายบาย